พระเอกหนึ่งพลาญชัย พระเอกของหมอลำคำผุนร่วมมิตร เรียกว่าเป็นพระเอกทั้งบนเวทีแล้วก็ด้านล่างเวทีอีหลี พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
พระเอกหมอลำกู้ภัยหนึ่งพลาญชัย คำผุนร่วมมิตรติ แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผาก้อนโกสุริโยบ้านทา สิบมือนบจก ไหว้อีพ่ออีแม่ยามมื้อเช้า สู่ผู้สู่คนพี่น้อง เอาเป็นจังใดแน่ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหมอลำกู้ภัยติ สำหรับพระเอกหนึ่งพลาญชัย แห่งวงคำผุนร่วมมิตร หล่อได้หล่อดี
อ้าว
หล่อบ่มีหม่องถิ่ม เสียงก็ดี
เสียงก็ดี คนก็หล่อ บ่แม่นหล่อเฉพาะรูปร่างภายนอกเท่านั้น พ่อใหญ่ผาน จิตใจข้างในยังหล่อนำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอา เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา พ่อใหญ่ผาน ป๊าดถึงโถ เกิดอะไรขึ้นด้านหลังเวทีของหมอลำคำผุนร่วมมิตร หลังจากทำการแสดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตะเว็นแจ้งแยงตาแล้วพี่น้อง ทีมงานคอนวอยก็สิเก็บฮ้านเก็บเวทีส่วนตัว บาดที่นี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอีหลีสำหรับทีมคอนวอย พ่อใหญ่ผาน ไปเฮ็ดท่าใดก็บ่จัก บัดนี้ตู้ลำโพงทับมือว่าซั่น ย่างมาหาพระเอกหนึ่งพลาญชัย ป๊าดถึงโถ เป็นได้ทุกอย่างอีหลี เมื่อคืนทำการแสดงเป็นพระเอกแม่นบ่ ลงฮ้านมาก็เป็นพระเอกเด้ พ่อใหญ่ผาน แต่เป็นพระเอกในชีวิตจริง ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับทีมคอนวอย ตอนที่ตู้ลำโพงทับมือนั่นบ่รู้ว่าเจ็บหรือบ่เจ็บล่ะ แต่ว่าตอนพระเอกหนึ่งพลาญชัยปฐมพยาบาลให้นั่น หน้าลาวโอ้ย หยิกได้หยิกดี อ้ายคอนวอยนั่น พระเอกหนึ่งก็เลยถามว่าเจ็บบ่ เจ็บครับ เพิ่นว่า ทายา ทายา ใส่ยาให้ ล้างแผลให้ ว่าซั่นเถาะ สุดยอดซั่นตั๊วพ่อใหญ่ผาน
แม่น
นี่ล่ะเพิ่นว่ามีพระเอกหนึ่งพลาญชัยอยู่กับวงพ่อใหญ่ผาน อบอุ่นใจแม่นบ่ อบอุ่นใจ บ่แม่นว่าเพิ่นกันอันนั้นกันภยันอันตรายอีหยังให้เด้ แต่ว่าพอตั้งแต่เกิดเหตุจังซี่แล้ว สามารถดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับทีมงานได้ บ่แม่นเฉพาะทีมงานเท่านั้นพ่อใหญ่ผาน เวลาเดินทางกลับจากการแสดงไปพ้อเหตุอยู่ข้างถนนหนทางจังซี่ พระเอกหนึ่งพลาญชัยนี่โดดลงรถเลย เข้าซอยเหลืออย่างทันท่วงที
ครับ
แม่นบ่ ถ้าบ่มีจิตอาสาอีหลี บ่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลอีหลีนี่เฮ็ดบ่ได้พ่อใหญ่ผาน
แม่น
เพราะว่าอีหยัง เฉพาะเป็นพระเอกหมอร้องหมอลำนี่ เดินสายสู่มื้อสู่เว็นแล้วก็เมื่อยพอแฮงแล้วพี่น้อง บาดที่นี่เวลาว่าง พอตั้งแต่ฮู้ว่าหม่องนั้นมีงานเป็นบุญเป็นกุศลจังซี่แหม ช่วยเหลือสังคมเพิ่นไปทันที
แม่น
ขอให้ฮู้ข่าว แม่นบ่ สุดยอดอีหลี
เอาบักหลาฟ้าวล้างแผล
ฮะ
ตัวบัดทีนี้ล้างแผล ล้างแผลน้ำเกลือ
ลาวก็สิเจ็บแฮงอยู่เด้ หน้าลาวจนว่า โอ้ยเนาะ
แต่ว่าจังใดก็ตามพี่น้อง ถือว่าเป็นพระเอกที่พร้อมทุกสถานการณ์อีหลี เฮาสิสังเกตว่ากระเป๋าเพิ่นสิมีกระเป๋าแพทย์กระเป๋ายาไปติดตัวไปตลอด ไปหันมานี่ สมกับเป็นกู้ภัยมืออาชีพอีหลีว่าซั่นเถาะ หลายๆ เหตุการณ์ ว่ากันว่าแม้กระทั่งด้านหน้าเวที มีเหตุการณ์เทื่อหนึ่งพี่น้องบ่ทันได้โดนมานี่ล่ะ มีเอฟซีแฟนคลับเพิ่นมาเบิ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรนี่ล่ะ เพิ่นวูบ เพิ่นเป็นลม
โอ้ย วูบ
สิด้วยคนหลายก็บ่ฮู้ บัดทีนี้ก็สิแหย่กันจังซั่นจังซี่ติ อากาศหน่อยคือใดบ่ แล้วเป็นลมล้มลงบัดนี้
เออ หรือว่าลาวมีโรคประจำตัวก็
พระเอกหนึ่งพลาญชัยเพิ่นไปเป็นออกมาร้องพอดีเนาะ เพิ่นละเหลียวเห็นบัดนี้
เออ
โอ้ย
เฮ็ดจังได๋พ่อใหญ่ผาน
บ่รอช้า
โดดฮ้านเลย
โตนหน้าเวทีลงไป ไปเบิ่ง อย่าหุมครับ อย่าหุม อย่าหุม
เออ เออ เออ
ถอยออกไปครับ เพิ่นอบรมมา เพิ่นเรียนมา คือคันคนเป็นลมอย่าไปหุมกัน อากาศมันแฮงหน่อย บัดนี้เพิ่นก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น เออ เอาเยี่ยว อันนี้หยังล่ะ เยี่ยวแซ่ๆ นั่นน่ะ
เยี่ยวแซ่ๆ อีหยัง
เยี่ยวม้าหรือเยี่ยวหยังอะ แอมโมเนียนั่นน่ะ
แอมโมเนียก็ว่าแอมโมเนียนะ เยี่ยวม้า
เออ จังนั้นเนาะ ข่อยแล่นเข้าเส้นชัย แต่ก็กี้เขาว่าเยี่ยวม้าเนาะ
เอาบ่
เอามาให้ดมเนาะ เออ ค่อยส่วงค่อยเซาไป นี่ล่ะคือความ สิว่าจังไดล่ะ พระเอกอีกด้านหนึ่ง พระเอกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อีกมุมหนึ่งของพระเอกหนึ่งพลาญชัย หมอลำคำผุนร่วมมิตรเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยบ่แปลกใจเป็นหยัง เอฟซีแฟนคลับ พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นจังหลาย สำหรับพระเอกหนึ่งพลาญชัย แฮงเข้าไปเบิ่ง ผู้ใดอย่าเข้าไปเบิ่งลาวเด้อพ่อใหญ่ผาน
เป็นหยังล่ะน้อย
แฮงเบิ่งแฮงมัก คนอีหยังพ่อใหญ่ผาน ขนาดว่าบ่ได้ไปเห็นด้านหน้าเวทีเด้ เบิ่งเฉพาะผ่านทางโทรศัพท์นี่พ่อใหญ่ผาน แฮงเบิ่งแฮงมักแฮงออกบ่ได้
คนร้อยเอ็ดตั้งเป็น
ฮะ
คนร้อยเอ็ด
เป็นจังได
แฮงเบิ่งแฮงมัก
แม่นบ่ พระเอกหนึ่งพลาญชัยนี่ก็เป็นพระเอกหมอลำทางจังหวัดร้อยเอ็ดเด้
ก็ยังว่า
เออ
ผู้เว้าแวบๆ อยู่นี่ก็คนร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นบ่
แฮงมาเบิ่งแฮงมัก
แฮงมัก
แฮงมาเบิ่งแฮงมัก
โอ้ จังซั่นติพ่อใหญ่ผาน
แม่น บ่ได้มักช่องเฮาเด้
มักอีหยัง
มักช่องอื่น
อ้าว สุดยอดอีหลี ขอชื่นชมนะพี่น้องเนาะ สำหรับพระเอกหนึ่งพลาญชัย เมื่อวานเมื่อก่อนวันที่ 3 วันที่ 4 ว่าหันข่อยแฮงตกอกตกใจพ่อใหญ่ผาน ไปเห็นเพิ่นออกมาโพสต์มันนั่นแหม หลับในปีนฟุตบาทนั่นแหม เออ แต่ว่าใครอยู่เพิ่นว่าผีบ่อยาก เพิ่นแค่มาเตือนเพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นบ่อยาก
หลับในติ
หลับในพี่น้อง
พระเอกหนึ่งเนี่ย
พระเอกหนึ่งพลาญชัย
โอ้ย คุณพระคุ้มครอง
ลงจากฮ้านแล้วขับรถเอง หลายๆ คนก็เป็นห่วงเป็นใย บอกว่าแนะนำคอมเมนต์เข้าไปเนาะ ว่าหาคนขับรถให้ซะจังซี่แหมพ่อใหญ่ผาน ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย คำว่าหลับในนี่ โอ้ย แค่เสี้ยววินาทีเดียวนี่มันก็บ่อยากคิดเหตุการณ์เลยว่าซั่นเถาะ อ้าว เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพระเอกหนึ่งพลาญชัย หมอลำคำผุนร่วมมิตร นี่ล่ะ เฮ็ดดีต่อไป คนบ่เห็นผีก็เห็น เพิ่นว่าพ่อใหญ่ผาน
ครับ
แม่นบ่ เอาว่าจังได๋อีกบ่เจ้า
ครับ สมควรแล้ว สิสั่งลาซั่นแหล้ว
เอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราว เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยยาแดงยังเบิดนี่เด้อ
โอเค
อันนี้ก็จักโซกโลกโซโลหยังบ่ เหล็กอยู่ซื่อก็ไปตำมัน เป็นอีหยังอะน่ะ จำได้ มันได้ผู้ป่วยหลายบ่เดี๋ยวนี้
มีอยู่
มีมาเรื่อยๆ ดิ นี่สีกออกเลยตอน คันมันปวดมืออื่นมึงบอกให้ร้านจอดร้านยามันมีบ่
มีอยู่ในยาแบบเจ็บบ่
แดงกับมันจะเซาไปมันข้างเดียวกันบ่นี่